รัฐวัฒน์จัดให้ บริษัท TPN Global จำกัด ผู้ถือลิขสิทธิ์การจัดการประกวด Miss Universe Thailand เวทีการประกวดสาวงามระดับจักรวาลของไทย จัดงานแถลงข่าวการประกวด Miss Universe Thailand ประจำปี สองพันยี่สิบ เตรียมพลิกโฉมเวทีการประกวดนางงามครั้งใหญ่ สู่ปรากฏการณ์การประชันความงามที่เจิดจรัส และเข้มข้นกว่าที่เคยมีมา ภายใต้แนวคิด ตัวจริงแห่งจักรวาล Real U Real Universe ปูทางสู่เป้าหมาย เดินหน้าคว้ามงสาม บนเวที Miss Universe พร้อมชูเทคโนโลยีการประกวด วี อาร์ และการรับชมสุดล้ำผ่านแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งออนไลน์เจ้าแรกในโลก โดยการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ จะมีขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมไปจนถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ โดยจะมีการคัดเลือกสาวงามให้เหลือร้อยคนในรอบแรก และเหลือ สามสิบ คนในรอบเก็บตัว โดยในปีนี้ได้มีรูปแบบกติกาการเก็บตัวแบบใหม่ที่ท้าทายความสามารถของผู้เข้าประกวด ซึ่งพลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว โดยผู้คว้าตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ จะได้รับมงกุฎเกียรติยศรวมถึงรางวัลอันทรงเกียรติที่มากกว่าและยิ่งใหญ่กว่าทุกเวทีที่ผ่านมา ร่วมกันส่งแรงใจเพื่อเชียร์สาวไทยให้เป็นตัวแทนไปสู่จักรวาลกับการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ
สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของการประกวดได้แล้วนะคะ เราเรียกว่าเป็นช่วงเวลาเพราะนับจากวันแถลงข่าววันที่ สี่ สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็จะเป็นช่วงแห่งความสุขของการประกวด Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ คุณผู้ชมคอยติดตามชมนะคะ เราจะมีอะไรมากมายที่จะนำเสนอเรียกว่าปีนี้เนี่ยเราจะกระพริบตาไม่ได้เลยนะคะ ความมันต่างๆในแพลตฟอร์มของการประกวดปีนี้โหยเล่าสามวันก็ไม่จบค่ะ แต่เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังในงานแถลงข่าวนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยจากวันนี้เป็นต้นไป คุณผู้ชมก็ต้องห้ามกระพริบตาค่ะ เรามาช่วยกันนะคะ ช่วยกันดันให้สายสะพายไทยแลนด์ของเราแข็งแกร่งที่สุด แล้วก็ทะลุจักรวาลที่สุดเลยนะคะ เริ่มจากปีนี้เลยค่ะ แล้วก็น้องๆสาวงามทั้งหลายนะคะ รีบสมัครกันเข้ามานะคะ นับจากวันนี้เป็นต้นไปออนไลน์เข้ามาเลยที่เว็บไซต์ของ Miss Universe นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะคะ ส่งใบสมัครเข้ามาค่ะ ของรางวัลปีนี้ระเบิดระเบ้อทั้งมูลค่าและคุณค่าเรามาช่วยกันค่ะทำให้ผู้หญิงไทยของเราเป็นที่ประจักษ์ในจักรวาลค่ะ
รัฐวัฒน์จัดให้